มาค่ะ เรามา รีวิว เครื่องฟักไข่ แบบ มินิมินินะคะ เล็กๆ เผื่อว่าบ้านไหนสนใจ อยากจะลอง ทำ เพิ่มกิจกรรมให้กับ ครอบครัว <laughs> อันนี้ก็เป็น นี่นะคะ เครื่องแบบนี้ ใส่ไข่ได้ทั้งหมดเจ็ดฟอง มีฝาครอบแบบนี้ ให้ ก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กปุ๊บ อุณหภูมิตรงนี้จะค่อยๆขึ้นไปที่ สามสิบแปด เนาะ ช่วงที่เรา เอ่อ ฟักใส่ไข่อะ อุณหภูมิตรงนี้ต้อง สามสิบแปด นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็มีการเติมน้ำ เขาก็จะมีช่องเติมน้ำ ถ้าน้ำแห้งก็เติมเนาะ แต่ปกติก็เติม ปูเป้ก็จะเติมทุกวันค่ะ วันละนิด นี่ก็หลุมใส่ไข่ เนี่ยค่ะ ได้เจ็ดฟอง เนาะ แล้วก็นี่ที่เห็นร้องจิ๊บจิ๊บนี่นะคะ เป็นไข่ของ ไก่ซิลกี้ ที่ครบกำหนด ยี่สิบเอ็ด วัน ตอนนี้ก็กำลังแบบ เนี่ย ค่อยๆเจาะออกมาเอง จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ไอ้ที่เหลือๆที่ฟักเนี่ยค่ะ เคยใส่มาแล้วนะ ใส่แบบ ฟักออกมาสมบูรณ์ดีนะคะ ถ้าถ้าโดยปกติไข่ไก่เนี่ย ก็จะประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าเกินกว่านั้น วันสองวันก็ยังพอได้ แต่ถ้านานกว่านั้นก็จะไม่ค่อยแข็งแรง ออกมาก็จะไม่ค่อยรอด เนี่ยค่ะ ตอนนี้นางก็กำลังแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บที่เห็นบริเวณนี้เป็นปาก อืม นี่นี่นี่เสียงร้อง ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเปิดฝาเนาะ อุณหภูมิก็จะลดลงแบบนี้นะคะ เราก็ครอบไว้ แบบนี้ อ่า นะคะ เดี๋ยวอุณหภูมิก็จะกลับขึ้นมาที่ สามสิบแปด เท่าเดิมเลย แค่นี้เลยค่ะ แต่ว่าเสียบปลั๊กไว้ตลอด เวลาเลยนะคะ แบบนี้ ใช้ได้ค่ะ ราคาประมาณ หกเจ็ดร้อย ซื้อได้ใน Shopee Lazada อะไรพวกนี้ ก็มีขายทั่วไปจ้ะ ขอให้สนุกกับการ ฟักไข่นะจ๊ะ